นะคะ รางวัลศิษย์เก่ากองทุนดีเด่น รางวัลชนะเลิศค่ะได้แก่
รวมเราให้เป็นหนึ่ง
นายแพทย์ยาสารี แพทย์ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ
ทั่วไทยกระจายถึงกัน ไม่มีชนชั้น
ครับและเราจะเรียนเชิญ
ส่งเสริมกันทุกคนให้มีการศึกษา
ต่อไปเลยนะครับ ตัวแทนสถานศึกษาดีเด่นขึ้นมารับรางวัลนะครับ
ขอบคุณกยศ
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรางวัลชนะเลิศครับ
เราขอสัญญาจะขยันและภาคเพี
ได้แก่โรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาจังหวัดสระแก้วโดยผู้อำนวยการกฤษณะสุนทรกิจพาณิชย์
ยรมันเพียรสำเร็จดังตั้งใจ เพื่อกลับไปทดแทนคุณใช้ทุนกลับคืนรวมเราให้เป็นหนึ่ง
และอาจารย์พวงทอง เจนธนยุทธครับ
ทั่วไทยกระจายถึงกัน
ลำดับต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ไม่มีชนชั้น ส่งเสริมกันทุกคนให้มีการศึกษา
ส่วนระดับอาชีวศึกษานะครับ
ขอบคุณกยศ
รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียน
เราขอสัญญาจะขยันและภาคเพี
ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี
ยร
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยหัวหน้างานแนะแนวอาชีพและจัดหางาน
มันเพียรสำเร็จดังตั้งใจ เพื่อกลับไปทดแทนคุณใช้ทุนกลับคืน
อาจารย์จิรพันธ์ชัชเวช และ อาจารย์โกศลอินนวลครับ
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็โรงเรียนอื่นๆด้วย ที่ท่านเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ผลักดันให้เด็กๆนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลสถานศึกษาดีเด่นระดับอุดมศึกษาค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอเชิญท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา อาจารย์ชัยยาโชติกวนิชและดรปราณีพันธ์จารุวัฒนพันธ์ค่ะ